สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบพลังงานของศัตรูผู้มีจิตคิดริษยาคุณ เมื่อเขามาส่องโซเชียลของคุณ หรือว่าเขาติดตามชีวิตของคุณแล้ว เขาคิดว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ และรู้สึกอย่างไร ส่งพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ที่น่ารัก ศัตรูผู้คิดริษยาคุณเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพลังงานของเขากันนะคะ ว่าถ้าหากเขาส่องโซเชียลคุณแล้ว เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับชีวิตของคุณความเป็นอยู่ของคุณนะคะ เราเคยให้คำนิยามคำว่าศัตรูหรือว่าคนที่คิดริษยาคุณแล้วนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของเพื่อนร่วมงานหรือว่าสังคมรอบข้าง หรือว่าคนที่เขาอิจฉาคุณไม่ชอบคุณนะคะ ไม่อยากจะให้ชีวิตของคุณนะเด่นดังดีไปกว่าเขานั่นแหละนะคะ เรียกว่าศัตรูนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นโทรัสราศีพฤษภธาตุดิน เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ อควาเรียสราศีกุมธาตุลม สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดิน พฤษภกรกฎ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ วีโก้ราศีกันธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มีสอง สิบสาม สิบห้า ยี่สิบหก ห้า สิบเอ็ด แปด แล้วก็หกนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพลังงานศัตรูผู้คิดริษยาคุณนะคะ ว่าพลังงานของคนที่คิดริษยาคุณเนี่ยเป็นศัตรูของคุณเนี่ย เขานะคะ กับคุณมีความสัมพันธ์กันรูปแบบไหน หรือว่านะสนิทกันมากแค่ไหน หรือว่านะเขาและคุณนะคะมีประเด็นกันอะไรนะคะ มาตรวจสอบพลังงานของเขาก่อน ว่าเขากับคุณเนี่ยจะเป็นศัตรูกันได้ยังไงนะ มีประเด็นกันเรื่องอะไรพลังงานของศัตรูของคุณนะคะ Queen of Cups นะคะ พลังงานของศัตรูของคุณนะ เหมือนเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะ เป็นคนที่มีความอดทนนะ แล้วก็เป็นนักรบ เป็นนักสู้ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อุปสรรค ปัญหาอะไร แต่ศัตรูของคุณเนี่ย เขามีความทุกข์อกทุกข์ใจ เศร้าโศกเสียใจนะคะ เหมือนมีปัญหาการเงิน แต่มักที่จะแสดงออกว่าตัวเองนั้นร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ หรือว่าเขามักที่จะแสดงออกหรือว่าพูด คือพูดเก่ง นะดูมีความรู้มีความสามารถดูมีความเก่งมีความฉลาดนะคะศัตรูของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า แสดงออกว่ารักคุณเป็นเพื่อนกับคุณสนิทสนมกับคุณ เป็นเพื่อนเก่า สังคมเก่าที่ทำงานเก่าได้นะคะและศัตรูของคุณก็มักที่จะส่องผ่านคุณผ่านโซเชียลด้วยนะคะเรียกได้ว่าเหมือนกับว่าตัวของคุณและเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะมีพลังงานของหกดาบคุณอาจจะไม่ได้ทำงานอยู่ใกล้เขาเขาจึงมักที่จะส่องโซเชียลดูชีวิตของคุณนะคะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนอาอาจจะมีความชื่นชม อาจจะมีความรู้สึกไม่ชอบคุณหรือว่าติดตามชีวิตของคุณตลอดเวลายิ่งเห็นชีวิตของคุณมีความสุขมีความสำเร็จในอาชีพการงานเขายิ่งไม่มีความสุขเพราะว่าเขามีปัญหาการเงินนะคะเขาเนี่ยชอบแสดงตัวเหมือนตัวเองอ่ะร่ำรวยประสบความสำเร็จหรือว่าเก่งในสถานที่ทำงานเป็นคนที่พูดเก่งเป็นคนที่เหมือนมีความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็ชอบให้ผู้คนมาชื่นชมสรรเสริญยกย่องเขาเมื่อคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วคุณไม่ได้เป็นเอ่อเรียกได้ว่าเหมือนกับ ไม่ได้สามารถที่เขาจะนะข่มคุณ หรือว่านะคะ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนสยบนะคะหรือว่าชนะคุณได้เนี่ยตัวของเขาติดตามชีวิตของคุณผ่านโซเชียลออนไลน์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันมีทั้งพลังงานของคนที่ เคยเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณเคยเป็นคนรักของคุณเคยเป็นแฟนของคุณนะคะณตอนนี้เวลานี้ ศัตรูนะผู้คิดริษยาชีวิตของคุณเมื่อเขาได้ส่องโซเชียลของคุณแล้วนะคะเขาคิด และก็รู้สึกอย่างไรกับชีวิตความเป็นอยู่ของคุณนะมาดูซิ ศัตรูที่ส่องโซเชียลของคุณนะคะ คิดแล้วก็ริษยาคุณอย่างไร หกดาบ เมื่อคุณกับเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันคุณอาจจะมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานกระทันหันหรือว่ามีการจบความสัมพันธ์นะคะไปเริ่มต้นไปทำงานที่ใหม่แต่คุณก็ยังเป็นคนขยันนะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ นะคะขยันทำมาหากินนะไม่เหน็ดไม่เหนื่อยหรือแม้กระทั่งพลังงานของศัตรูที่แบบกลั่นแกล้งนะคะ กลั่นแกล้งทำร้ายทำลายให้ตัวของคุณมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานกระทันหันด้วยนะเพราะว่าเบื่อเพราะว่ารำคาญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ซึ่งคุณไม่ชอบนะหรือว่าไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้วหรือว่าบางคนท่านนะก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบศัตรูคนนี้ น่าที่จะมีพฤติกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์คือเมินเฉยกับคุณนะคะ ไม่สนใจคุณหรือว่าทำพฤติกรรมนะที่แบบตัวของคุณจะสัมผัสรับรู้ได้ว่าคนคนนี้นะคะ ไม่ชอบคุณนั่นแหละนะ คนคนนี้เมื่อเขาส่องโซเชียลของคุณหรือว่าเขาติดตามชีวิตคุณเนี่ย รู้สึกว่าคือเหมือนส่องไม่ได้นะ บางคนท่านก็คือบล็อกนะ บล็อกในเรื่องของเอ่อโซเชียลนะ แต่อาจจะมีการทำงานนะคะ หรือว่ามีช่องทางทำมาหากินนะคะ บางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะเหมือนกับว่ามาส่องมาดูชีวิตของคุณนะคะ ก็มีเรื่องของประเด็น บางคนท่านคือมีประเด็นกัน มีปัญหากันนะคะ หรือว่าจบความสัมพันธ์กระทันหันก็ได้เช่นกันนะ แต่ศัตรูคนนี้ก็ยังเหมือนกับคิดพยายามที่จะอยากรู้อยากเห็นชีวิตของคุณอยู่นะ ยังดันด้นพยายามสอดส่องนะ ดูโซเชียลของคุณอยู่นะคะ อาจจะใช้เพื่อนหรือว่าคนอื่นๆมาส่องโซเชียลของคุณนะคะ ศัตรูผู้คิดริษยาคุณนะ มีพลังงานของการที่อยากจะติดต่อพูดคุยหรือว่านะคะ เขาน่าที่จะรับรู้นะ ก่อนหน้านี้รับรู้เรื่องราวชีวิตของคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่มีความสุข มีรายได้ มีเงิน มีทอง เป็นคนเก่ง มีความรู้ มีความสามารถ ไม่ลำบากในเรื่องของการเงินหรอกนะคะ เออ แม้คุณจะเหมือนกับว่าคือลำบากหรือว่าไม่ลำบากเนี่ย ตัวของศัตรูคนนี้ก็มีความรู้สึกไม่ชอบนะ ไม่ชื่นชมในตัวของคุณอยู่ดีนะ เพราะว่าแต่เดิมทีเนี่ยศัตรูคนนี้นะ คิดอยากจะแข่งขันกับคุณในเรื่องของอาชีพการงานอยู่แล้วนะ เมื่อคุณมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่าไม่ได้อยู่สถานที่แห่งนั้นแล้ว ศัตรูคนนี้ก็ยังอยากจะสนใจชีวิตของคุณอยู่ ยังรู้สึกแย่ ยังรู้สึกว่านะคะ สู้คุณไม่ได้นะคะ ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขนะ กับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ มันมีความที่แบบเหมือนคิดริษยา แต่ไม่กล้าที่จะแสดงออกมานะคะ เรามาดูพลังงานของศัตรูผู้คิดริษยาคุณเนี่ย เขาคิดจะทำอะไร เขาทำอะไรไม่ได้ เขาได้แต่นะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุณอยู่ใกล้เขาเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ชอบพูดจานะคะ ไม่ดีใส่คุณนะคะ ดุด่าว่ากล่าวคุณในเรื่องของการทำงานนะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตแหละ ที่คุณนะคะ เหมือนกับว่าให้ความเคารพเขาในเรื่องของการทำงาน เขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณ เขาสอนงาน เขาบอกงานคุณนะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบคุณนะคะ เขากลัวว่าคุณจะโดดเด่นโด่งดังไปมากกว่าเขานะ เมื่อคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วคุณไปทำอาชีพอื่น หรือว่าไปอยู่ที่อื่น เขามีความรู้สึกว่าตัวของคุณจะไปได้ดี จะประสบความสำเร็จมากกว่าเขา ก็ยังมีการตามติดชีวิตของคุณอยู่ และเขาคิดจะทำอะไรกับคุณศัตรูคนนี้ ส่องนะคะ ส่องแล้วก็ไม่เปิดเผย ไม่เปิดเผยอ่าว่าเขาเป็นคนมาส่องคุณมาตามติดชีวิตของคุณ นะสิ่งที่เขาเห็นเขารู้สึกว่านะอาชีพการงานหรือว่าชีวิตของคุณเนี่ยคือคุณน่าที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในขณะที่ศัตรูของคุณเนี่ยไม่เคยประสบความสำเร็จแม้เขาจะอายุมากแล้วนะคะอาชีพการงานที่เขาทำเหมือนกับทำไปวันๆน่ะนะคะแล้วก็ไม่เคยได้รับคำชื่นชมนะตัวของเขาเหมือนกับว่า เอ่ออยากที่จะประสบความสำเร็จอยากที่จะมีความสุขนะอยากที่จะมีอาชีพนะที่มันเหมือนกับว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกันกับคุณบางคนท่านคือแบบทำอาชีพนะโซเชียลโด่งดังหรือว่าบางคนท่านขายของออนไลน์ร่ำรวยนะคุณเป็นคนขยันน่ะนะไม่ว่าคุณจะตกงานเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะคะคุณก็ยังมีในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยในขณะที่ศัตรูของคุณเนี่ยได้แต่เครียดนะได้แต่เฝ้าดูเฝ้ามองชีวิตของคุณแล้วก็ตามต่องเอ่อตามส่องตามติดชีวิตของคุณอยู่นะคะ และศัตรูผู้คิดริษยาคุณเนี่ยนะคะ เห็นถึงพลังงานของความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความสำเร็จของคุณในขณะที่ตัวของเขาเนี่ย น่าที่จะไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้คุณอาจจะทำงานนะอยู่สถานที่แห่งอื่นนะหรือว่าคุณอาจจะร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะคะคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถคุณเป็นคนเก่ง นะคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคุณเป็นคนรู้จักเอาตัวรอดได้ดีนะคะแล้วใช้ชีวิตได้ดีอย่างมีความสุขในขณะที่ศัตรูของคุณเนี่ยรับผลของวิบากกรรมนะคะชีวิตของเขาเหมือนกับว่านะคะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แบบเหมือนแม้เขาจะอยู่ในสถานที่นั้นนะคะแม้จะมีความร่ำรวยมีความสำเร็จในอาชีพการงานแต่รู้สึกว่าเขาเจอวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างในสถานที่ทำงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าศัตรูผู้คิดริษยาคุณเนี่ยนะคะเขาเจอเหตุการณ์สถานการณ์อย่างไรทำไมเขาถึงมีความรู้สึกอิจฉาคุณไม่ชอบคุณ เขาเจอพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรียกได้ว่าอาจจะเป็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่าเขา แล้วก็คอยสอดส่องคอยจับผิดดูพฤติกรรมของเขานะแล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ว่าเขานะจะแสดงออกถึงความเป็นคนดีจิตใจดีมีเมตตาแค่ไหนก็ตามแต่นะความโดดเด่นในชีวิตของเขาไม่สามารถที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงหรือว่านะเป็นคนที่เหมือนกับว่าหัวหน้างาน นะเอ่อคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตเนี่ยไม่เห็นถึงคุณค่าไม่เห็นถึงความรู้ความสามารถนะเขาไม่เคยได้รับโอกาสดีๆเลยอะเหมือนกับว่าเขาคิดริษยาคุณแล้วเขาเจอในเรื่องของผลกรรมของการที่แบบถูกปิดกั้นในเรื่องของโอกาสการทำมาหากิน นะคะ ก็เลยทำให้ศัตรูของคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำอะไรที่มันเหมือนกับประสบความสำเร็จได้ ไม่สามารถที่จะมีธุรกิจการงานที่โดดเด่นโด่งดังได้ หรือแม้กระทั่งนะคะ สิ่งที่เขาทำเนี่ยเหมือนกับว่าถูกตัดสินถูกลงโทษ นะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยน่าที่จะ มีการทำพฤติกรรมแย่ๆนะกับเพื่อน หรือว่าอิจฉาคุณหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆ เขาจะเจอเพื่อนแล้วก็สังคมนะที่ขัดขวางเขานะคะ ถูกตัดสินนะคะ แม้เขาจะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาในสายตาของเพื่อนสังคม แต่เขาจะไม่มีเพื่อนที่คอยสนับสนุนเขานะคะ เขาก็อยู่ได้แค่นั้นแหละ เหมือนอาชีพการงานก็มีแค่นั้นนะ ความสำเร็จก็มีแค่นั้นไม่ได้ไปไหนมากมายนัก แม้นะเขาคิดว่าตัวของเขาเนี่ย จะเป็นที่รัก ของเพื่อนของสังคมนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่มีใครที่อยากจะให้เขาประสบความสำเร็จ หรือว่ามีโอกาสดีๆเลย เจ็ดดาบตัวเนี้ยเหมือนกับว่าเพื่อนของเขาที่เขาคบเนี่ย หน้าไหว้หลังหลอกนะ หรือว่าชอบพูดจาใส่ร้ายป้ายสีนินทาซุบซิบนะคะ แล้วก็แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะคะ เขาอยู่ในสถานที่ที่แบบมีเพื่อนมีสังคมที่นะคะไม่ดีไม่สนับสนุนเขาแม้เขาจะทำตัวเป็นคนดีก็ตาม นะคะ ศัตรูผู้คิดริษยาคุณเนี่ยนะคะ เมื่อเขา นะริษยาคุณหรือว่าทำกรรมไว้กับคุณแล้วชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร สามดาบ ชีวิตของเขานะคะ จะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จจะผิดหวังนะคะ จะไม่มีเพื่อนฝูงนะที่เป็นเพื่อนสนิทนะ หรือว่านะคือใช้ชีวิตไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียว ไม่ค่อยที่จะได้รับความรัก ความเมตตานะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือเอ่อไม่โดดเด่นในสายงานที่ทำนะคะ เป็นคนขยันก็จริงนะคะ แต่เป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าทำไปวันๆหนึ่งอะนะคะ คือเดินโตเตโตเตไปวันๆหนึ่งนะคะ แล้วก็ถูกสังคมถูกเพื่อนถูกฝูงนะคะ ที่เขาคิดว่า สนับสนุนช่วยเหลือเขาเนี่ย นินทาใส่ร้ายป้ายสีเขา หรือว่าเขามีศัตรูในที่ลับ นะคะ ไม่เปิดเผยแล้วคอยขัดขวางเขาอยู่ เขาจึงกลายเป็นคนที่เกือบเหมือนกับว่าไม่แยแสไม่สนใจคนอื่น หรือนะพฤติกรรม สิ่งเหล่านี้เหมือนกับว่าเขาอาจจะทำกับคุณด้วยก็ได้ หรือว่าเขาเป็นคนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น นะคะ ไม่ไม่ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เหมือนกับว่าคือทำงานเอาดีนะต่อหน้าลับหลังก็ทำอีกอย่างหนึ่งประมาณเนี้ยนะ ผู้คนจึงเหมือนกับว่า น่าที่จะมีในเรื่องของการที่รวมกลุ่มรวมก้อนกันประท้วงเขา เพราะว่าเขามีพฤติกรรมที่แย่ตรงนี้นะคะ นี่คือศัตรูผู้คิดริษยาคุณเดิมทีเนี่ย เขาน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เออเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่น และมีพฤติกรรมที่แบบ ไม่ชอบที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นไม่ช่วยเหลือคนอื่นท้ายที่สุดแล้วนะคะ แม้เขาจะมีเพื่อนมีฝูงมีสังคมพูดคุยด้วย แต่นะผู้คนเหล่านั้นจะ เกลียดชังเขาแล้วก็ไม่ชอบเขาในท้ายที่สุดนะ เพราะว่านิสัยของความเอาเปรียบของเขานี่แหละ นะคะ นี่คือพลังงานของศัตรูผู้คิดริษยาคุณนะคะ ก็ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ส่วนชีวิตของคุณนะจะไปได้ดีมีความสุขมากน้อยแค่ไหนเมื่อไม่มีคนแบบนี้อยู่ในชีวิตแล้วนะ คุณจะมีการเรียกได้ว่าตัดนะคะ ตัดความสัมพันธ์จากคนคนนี้ออกไปจากชีวิต คุณจะไม่ต้องเครียดอีกต่อไป คุณจะไม่ต้องเจอคนแบบนี้อีกต่อไปนะ คุณจะกล้าที่จะแสดงออกถึงความรู้ความสามารถ คุณกล้าที่จะ เอ่อ เรียกว่าเหมือนกับ ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเหมือนกับว่า อ่า คุณเชื่อมั่นในคุณงามความดี นะคะ และสิ่งดีงามเนี่ย เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ จะกลับมาเป็นผลดีกับชีวิตของคุณ ส่วนคนที่คิดริษยาคุณเนี่ยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเขาจะถูกลงโทษนะ พฤติกรรมที่แย่ๆของเขาจะถูกเปิดเผยนะคะ จะมีผู้คนนะคอยจับผิดคอยจับจ้องชีวิตของเขา และตัดสินไม่ให้เขานะคะ มีชื่อเสียงหรือว่ามีความสำเร็จนะคะ พลังงานของศัตรูผู้คิดริษยาคุณท้ายที่สุดแล้ว เขาก็จะเจอผลกรรมนะคะ ที่ตามมาแน่นอนนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่คิดริษยาคุณ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ